ใส่ทีละนิด
อ่า บีมล้างมือแล้วนะครับ พอแล้ว อุ้ยเหมือนมันเลอะมันร้อนอยู่หน่อยเลยนะเนี่ยที่เห็น ปิดแล้วครับปิด ปึ๊บพอปิดมันก็ทำงานเลยโอเคพอแล้วแหละเดี๋ยวไหม้ โอ้โห
ปลายักษ์ปลายักษ์
แป้งเนื้อแน่นกันไป เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ โอ
โอ้ดูดิ้
ยสองแผ่นติดกัน
โอ้โหเด็กไม่เคลียร์พื้นที่ให้เลยครับ
โอ้บีมไม่เคลียร์พื้นที่เลยโอ้ว้าวสวยงามเลยครับ
นี่ สวยเลยอ่ะ รวยแยะ
เหลืองอลามเหลืองอลามนี่กินหมดปะเนี่ยโรยอะฮะบีม อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่บีเขาจะมาทำขนมปังลูกปลานะ
อันนี้ไว้ทำอะไร
มันเป็นเครื่องทำขนมปังอะไหนแม่บีลองเปิดสิ
อันนี้ไว้ทำ
มันทำแพนเค้กได้ด้วยนะเรียกว่าทำขนมปังแล้วกันนี่ดูดิ
ทำแบบนี้
เป็นแบบของญี่ปุ่นใช่ไหมบี
น่าจะใช่มั้ง
ว้าว อันนี้แป้งที่แม่บีเตรียมมาเป็นแป้งอะไรนะครับ
แป้งสำเร็จแป้งทำแพนเค้ก
อันนี้ทำหน้าที่อะไร
อ๋อแป้งทำแพนเค้กงั้นเราก็ต้องทำเป็นแพนเค้กรูปปลาอ่า
อันนี้ทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ใส่น้ำก่อน
ถามแม่ดิ
เอาไว้ตักขึ้นมาไง ไม่ใช่อันนี้บีวช้อนคน
อืมยังยัง ใส่น้ำผสมกันนะครับ
อืม
คนเบาๆนะเดี๋ยวหก
อืมอ่ะแม่เติมบีบคน นี่มันมันเป็นรูปปลาอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วเขาก็ให้บล็อกอันนี้มาด้วยใช่ป่ะถอดถอดเปลี่ยนได้ใช่ไหม
อัน เขาเปลี่ยนได้มีหลายบล็อก
อ่า อืมหอมยังบีม นี่เรามีท็อปปิ้งเลยนะช็อกโกแลต ไหนเดี๋ยวบีมลองเปิดให้เพื่อนดูสิครับ
โอ้ดูสิ
อ่าให้ชิมให้ชิม
เขาจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ไง
ให้ชิมหนึ่งอันอืมเอาล้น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 
คนก็ใส่ลูกเกดอะไรเงี้ย
ว้าวเม็ดช็อกโกแลตเม็ดช็อกโกแลต
บีมก็ชอบกินช็อกโกแลตแม่ใส่ช็อกโกแลตเพิ่งใส่
เอ ซื้อเออซื้อมาครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้เสียบทิ้งไว้ก่อนนะมันจะมีกลิ่นมีกลิ่นอยู่เราต้องเปิดให้กลิ่นมันหายก่อน
ใช่ หยอดแล้วนะ
ยอดแล้วครับมา ลองดูครับ
โอ้
แช่แล้วแช่แล้วแช่แล้ว
ชูชูชู
ใส่แค่ล้นบล็อกใช่ป่ะ
ใช่
ว้าว
เอาสองบล็อกนี้ก่อน
มีเสียงแช่แช่เลยครับ มีขนมลูกปลา
หิวทั้งขนมและหิวข้าว
ทับเลยนะ
ทับเลย
แช่
มา เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับรอดูสักครู่
อุ้ย
ขวัญออกครับ
หอมแล้วไหมแล้วมั้ง
โอ้ยางเพิ่งจะใส่ลงไปเดี๋ยวมันก็เละหรอก
อุ้ย ดูสิ
เร็วจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เฮ้ยเร็วอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
แป๊บเดียวเองอ่ะหืม หืมหอม
เวิร์ด
ทำไมมันง่ายดายขนาดนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะอ่ะเปิด
กดเปิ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 ด
เดี๋ยวเราพอก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นอ๋อน่าจะได้แหละ
แคะแคะแคะ
อ่ะบีมแคะบีมแคะครับ
แคะไม่
อุ้ย
เอ้า
หลุดง่ายมาก
หลุดร่อนมากเลยอ่ะ
นี่อันนี้อันนี้ลูกช้อน
บีแล้วอีกด้านหนึ่งมันจะไหม้เปล่าดูดิ
ไม่น่าจะไหม้นะ นี่เนี่ยกลับไปดู
กลับดิกลับดิ
ร้านนึงสวยเลย
สวยปะ ปึ๊บเออต้องสีแบบเนี้ยถึงจะเอาขึ้นได้
ว้าว
แต่อันนี้แบบเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวต่อไปจำไว้นะสีแบบนี้อืมโอ้ปลาของเราสวยงามครับ ว้าว
ตัดไปเลย
ปลาภาษาอังกฤษว่าอะไรครับบีม fish เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโดนัท
Fish.
ใช่
ต้องเปลี่ยนสองฝั่งเลยใช่ป่ะแม่บีระวังล้มนะ
แต่ทีนี้จะร้อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยววางบนผ้าเดี๋ยววางบนผ้า
โดนัท
ร้อนป่ะร้อนป่ะ
แม่มีโดนัทด้วยเหรอเพิ่งรู้อะ
วางบนโต๊ะได้ไหมอ่ะกับเบื้องไม่เป็นไร
นี่ถอดออกมาเป็นงี้อ๋อข้างในเป็นขดลวด
ใช่ก็ใส่
เป็นขดลวด
เนี่ยก็จะมีให้เปลี่ยน
เออเข้าท่า
ใส่โดนัทเข้าไป
อ๋อกดแล้วก็เปลี่ยน แม่บีบอกว่ามีบล็อกมาให้หลายอันนะ
ใช่ มีทั้งหมด
แม่บีแม่แม่บีบอกว่าวันนี้เอามารีวิวสองบล็อกก่อน
ใช่ทำแค่โดนัทไงให้ทำแพนเค้กไงเดี๋ยวรอบหน้าแม่จะทำแซนด์วิช
อ่า อ่า อ่ะโอเคใส่ไปเดี๋ยวเราจะทำโดนัทแล้วเราจะใส่ช็อกโกแลต
เป็นบล็อกแซนด์วิช เดี๋ยวบีมเป็นคนโรยช็อกโกแลต
เดี๋ยวให้บีมเป็นคนโรยช็อกโกแลต ใส่แบบว่านูนขึ้นมาหน่อยบี อันนี้แบบ ลองพื้นก่อนลองพื้นก่อนพอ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 ทำไข่ดาวได้ด้วยอันเนี้ยต้องลอง
ใช่เดี๋ยวรอบหน้าทำแซนด์วิชไข่ดาว
อืม
แล้วก็ชีสด้วยใช่ไหมบีมบีมชอบกิน
อ่ะบีมใส่เลยครับช็อกโกแลต
แฮมชีส
ระวังอย่าให้โดนเตานะครับมันจะร้อนอ่า
ไปทีละนิด
บีมล้างมือแล้วนะครับ พอแล้ว อุ้ยเหมือนมันเลอะมันร้อนอยู่หน่อยเลยนะเนี่ยที่เห็น ปิดเลยครับปิด ปึ๊บพอปิดมันก็ทำงานเลยล็อก
กัดเลยยกปลาขึ้นมากัดเลยลูก
เออยกปลาขึ้นมากินเลยร้อนเปล่าลองลองกัดกัดดูก่อน
อืม
เป็นไงครับเนื้อเป็นไงไหนไหนขอดูเนื้อหน่อยแม่บี
นุ่ม
โอ
นุ่มมาก
้ยใช้ได้เลยอ่ะ อ๋อแม่บีอยากลองมั้ง
อืม ทำอะไรอะตกแต่งปลา
บีมจะกินปลาเขาจะกินกับช็อกโกแลต
แม่ละกลัวช็อกโกแลตอันนี้รุ่น
เออถ้วยนี้ล่นไปงานงอกเลย อืมเต็มเต็มเน้นเน้นเป็นไง
อื ม อร่อย
อ๋ออร่อยเหรออืมเด็กๆอะชอบนะช็อกโกแลต
ล็อกก็กดไว้
เปิดดูเนื้อสักที
ถึง
โอ้โห
โอ
อุ้ยมัน้จะเลอะเตาว่ะบี
ไม่เป็นไรช็อกโกแลตที่บีมเขาโรยไง
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยยังไม่เกรียมยังไม่เกรียมยังไม่เกรียม มาบีมแคะออกมาครับ
ได้
สีสันก็เหลืองน่า
แม่ว่าจิ้มอย่างนี้ก็ออกมาแล้ว
รับประทานแล้ว บีงัดให้เขาดิแล้วก็ให้บีมาเสียบตรงรูตรงกลางแล้วก็ดึงขึ้นมาอ่า
บีบขึ้นมาแล้วออกง่ายมาก
กระทะร่อนไงบีเลาะค้างให้เขาอ่าบีมบีมอันนู้นอันนู้น
อ่า
อ่าอ่าแบบนี้แหละช่วยกันช่วยกัน นั่นแหละโหอันนี้อันนี้เยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ด
อันนี้เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ลูก
อ่า
อ่ะมา
ร้อนนะร้อนนะของเขาเสียดายเขาจะเอาไปป้ายอ่า
เอา
เอาอันนู้นขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามเก็บช็อกโกแลตเราจะทำเตาสุดท้ายแล้ว
ใช่
ปลาตัวนี้เราจะใส่ช็อกโกแลตลงไป ระหว่างนี้บีมก็อ่าหยอดไปก่อนตกแต่งก่อนเดี๋ยวรอกินเพราะตอนนี้มันยังร้อนอยู่ โรยโรยนะโรยช็อกโกแลตครับ โรยตรงกลางตรงกลาง อ่า ทับอีกรอบนึง
เราโรยช็อกโกแลตเสร็จแล้ว
ทับเลยนะทับเลยนะอ่าให้นูนเอาให้นูน เอาปิดเลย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  โอเครอ ที่จับเวลาประมาณห้านาทีสุก มาระหว่างนี้เราก็มากินโดนัทกันครับบิมกินได้ ร้อนหายร้อนยังครับ อืม โอ้โหเต็มเต็มโอ้ร้อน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 
อืม ร้อนไหมลูก
เป่าก่อนเป่าก่อน
<laughs>
รอก่อนรอก่อน
ข้างในละอุไงแม่ชิม
แล้ว มันหนาบีมันชิ้นหนาไม่เหมือนปลาปลามันชิ้นบางมันหายร้อนเร็ว
อืม
โอ้ไส้ช็อกโกแลต
อร่อยอ่ะ
เบาๆ ไหนขอดูไส้นะครับ โอ้โห
ใส่ว่างเปล่า
กินไส้ไปแล้ว กินให้หมดคำเลยกินเข้าไปเลย เออนั่นแหละนั่นแหละอ่า น้องๆกินขนมเสร็จแล้วก็ต้องอย่าลืมทำอะไรครับบีม
แปรงฟัน
น่าถูกต้อง ช็อกโกแลตมันเดือดโอ้มันเยิ้มออกมา มันเยิ้มออกมาข้างๆโอเคพอแล้วแหละเดี๋ยวไหม้ โอ้โห
ปลายักษ์ปลายักษ์
แป้งเนื้อแน่นกันไป เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ โอ
โอ้ดูดิ้
ยสองแผ่นติดกัน
โอ้โหเด็กไม่เคลียร์พื้นที่ให้เลยครับ
โอ้บีมไม่เคลียร์พื้นที่เลยโอ้ว้าวสวยงามเลยครับ
นี่ สวยเลยอ่ะ รวยอ่ะ
เหลืองอลามเหลืองอลามนี่กินหมดปะเนี่ยโรยอะฮะบีมอ่ะเดี๋ยวให้แม่บีทำแป้งที่เหลือให้จนหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ปะบัดแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
สนุกไหมบีม
สนุกมาก
อืม
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.